สวัสดีครับปิ้นนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมเจ้า Civic โฉม FB เป็นรถบ้านมือสองนะครับ สภาพสวยมาก คันนี้เปิดอยู่ที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันก่อน โอเค นะครับ ข้างหน้า ยังใสอยู่นะ หน้าใสกริบอยู่เลยนะครับ ล้อแม็กนะครับ โรงงานของ Honda เลย ข้างๆนะครับ ขอบประตู คันนี้นะครับเป็นรถที่ค่อนข้างใหม่ครับ ก็คือภายนอกสีตัวถังเนี่ย ถือว่า รับไปแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างเดียวเลยนะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะครับผม ข้างหลัง อันนี้ผมเปิดท้ายไว้นะครับ เปิดให้ทุกท่านดู ข้างในนะครับ กว้างขวาง มันดู ยางอะไรนะครับ ของอยู่ครบทั้งหมด ไม่หายไปไหนนะครับ รถอยู่พระรามสองใครสนใจทักมาก่อนได้นะครับ โอเค Civic FB นะครับ สองพันสิบสอง แต่จด สองพันสิบสาม นะครับผม ข้างขวานะครับ โอเค สภาพยังเนียนๆอยู่นะครับ สภาพแบบนี้หายากนะครับ รถปี สิบสองจุดสิบสาม ครับ ดูข้างในกันครับ เบาะหลังนะครับ ข้างในจะเป็นสีเบจ เป็นสีเบจ โอเค ก็ให้ความหรูหรานะครับ สำหรับสีเบจภายนอกสีเงิน ครับ ยัง ยังใช้ได้นะครับ ผมยังมองว่าใช้ได้ยาวๆเลย ดูข้างหน้ากันนะ ภายใน นะครับ ข้างหน้า โอเค เบาะสวยงามครับ พวงมาลัยเดิมนะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวจะมาสตาร์ทเครื่องให้ดูอีกทีนะ นี่ครับ ภายในห้องเครื่องของเจ้า Civic FB นะครับผม ขอบเขิบนะครับ อยู่ครบ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ คานหน้า ฝากระโปรง ป้ายสติกเกอร์นะครับยังอยู่ โอเค พาไปนั่งข้างในกันครับ ว่าเลขไมล์จะเท่าไหร่ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในกับเจ้า Civic FB เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค จอใช้ได้อยู่นะครับ จอตรงนี้ก็ยังใช้ได้นะครับผม โอเค เลื่อนไมล์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม โลนะครับคันนี้ ในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้รถแบบรถเดิมๆนะครับ ดูแล้วไม่ได้มีการเอาไปแต่งซิ่งใดๆมาก่อนนะครับ จอใช้ได้นะครับ เป็นตัว Navi ด้วยนะครับผม โอเค เกียร์นะครับ ลงล็อกกึกตามปกตินะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ หรือใครสนใจนะครับ ที่จะซื้อขายรถสามารถติดต่อกลับเข้ามาได้นะครับ ที่ผมเลยนะครับใน YouTube ปิ้นหรือใน Facebook ปิ้นวรวิทย์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับที่รับชม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ